สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะเข้าครัวมาทำขาหมูเยอรมันนะคะ วันนี้แม่หนึ่งได้ขาหมูในราคาแค่5เหรียญ50ค่ะนี่ค่ะทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นแล้วในน้ำต้มนะคะแม่หนึ่งก็จะใช้เป็น bay leaf เป็นใบไทม์นะคะ เป็นออริกาโนนะคะ ก็มีกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็ผงนัวนิดนึงนะคะ เพื่อนๆใช้สมุนไพรอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็ต้มไปประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ หลังจากที่เราต้มครบไปแล้ว 1 ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนี่ค่ะใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ทาแล้วก็จิ้มไปทั่วเลยนะคะ จิ้มไปจนพรุนเลยค่ะ และจากนั้นแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆก็ใช้เป็นส่วนผสมนะคะ จะใช้เป็นคนอร์นะคะ ผสมผงกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ หรือว่าพริกไทยด้วยก็ได้นะคะ จิ้มไปอย่างนี้อีกค่ะ ทาให้ทั่วเลยค่ะ เพื่อความนัวความแซ่บนะคะ วันนี้แม่หนึ่งใช้เป็นผงอะโดโบค่ะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นแล้วแม่หนึ่งก็อบไปอีกประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ น้ำมันของเราก็ร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะแม่หนึ่งก็เอาเตรียมลงทอดเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทอด 2 ครั้งนะคะ ครั้งแรกทอดที่ 20 นาทีค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็จะขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็จะทอดอีก 1 ครั้งค่ะ อีก 15 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ขาหมูของแม่หนึ่งก็เหลืองกรอบน่าทานมากเลยนะคะเรื่องการอบนะคะ ก็แม่หนึ่งอบที่ไฟ 350 ฟาเรนไฮต์นะคะ อยู่ที่ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เร่งไฟไปที่ 400 ฟาเรนไฮต์อีก 30 นาทีนะคะ นี่ค่ะ ขาหมูแม่หนึ่งวันนี้น่าทานไหม